ครับวันนี้ครัวลุงต่าย มานำเสนอนะครับ ทำอ่อม ตัวนี้ใส่ คือพริกนี้นะครับเครื่องแกงนี้ก็คือครัวลุงต่ายเป็นคน ทำเองนะครับ อ่อมหมูนะครับ ผัดให้หอม หมูนะครับ หมูหมัก กำลังได้ที่เลย ครับโอ้โหกลิ่นหอมมาก หมูนะครับลงไปเลย ผัดก่อนนะครับ ผัดหมูก่อน ผัดให้หอม เหมือนเราลวนๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่ละนะครับ รวนได้ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้เรามันจะได้กลิ่นที่ดีนะครับกลิ่นหอม เราไม่ต้มเลยนะครับเราก็ใส่น้ำ พอคลุกคลิก นี่เราก็เตรียมไว้นะครับ ครับ เราใส่มะอึนะครับมะอึ คือฟักทองนะครับ ใส่เข้ามา ตอนเปื่อยนิดนึงนะครับ นี่เราก็เตรียมไว้อีกนะครับ ดอกแคก็มี ไว้เยอะนะครับ ทำอ่อมหมู อ่อมแบบสูตรครัวลุงต่ายนะครับ ไม่ใช่สูตรใครนะครับ กลิ่นหอมมากเลย นะ กลิ่นหอม เฮ้ยเริ่มแล้วผัก เอาเลย ลงไปเลย ปึ๊บ ดอกแคหน้าบ้านนะครับ ลงไป ยอด บำรุงดีแท้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้สูตรนี้นะครับ สูตรพริกแกงนี้ก็คือสูตรครัวลุงต่ายนะครับตำเองนะครับ ไม่บอก <laughs> ทั้งผัดทั้งอ่อมทั้งต้มได้หมดนะครับ ฮัลโหล มาแววมาแวว อ่อมหมูครัวลุงต่าย อุ้ยคือจังหอมแท้บ่แม่นหอมนี่อ่อมบ่แม่นหอม หอมก็บ่ได้ใส่จักอันเลยครับ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บโอ้กินหอมแห้ง บำรุงดีแท้เด้อนี่ครับ เนี่ยเบิ้งนี่ครับนี่โอ้ยครัวลุงต่ายเห็ดแซ่บแห้ง อย่าลืมเพราะว่า สูตร น้ำพริกแกงน้ำพริกผัด ลุงต่ายทำเอง เป็นสูตรเฉพาะตัวบำรุงดีแท้เลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใคร นอกจากมาครัวลุงต่ายเท่านั้นถึงจะมาทานได้นะครับ เฮ้ยซิมเบิง นี่ ผมมีซ่อนเอาตัวนี้มาซิมเบิงนี่ ว้าวบำรุงดีแท้ บายครัวลุงต่าย